อ่ะขอแพร่ปัจจัย
พูดพระเอกอ่อนเหรียญมาบๆอยู่ไกลๆ
โค้ง
ตาม
พุ่น
โค้งเข้ามาเด้อพระเอกเด้อ
เอ่อโค้งเข้ามา
ครับ นี่
ครับเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ
ครับผมเรียนเชิญคณะกรรมการ
มาเช็คยอดเงินหลังเวที
นะครับเขาเช็คยอดเงินนะครับเอาไปยังขึ้นได้มาทางนี้บ่ในทางตันติล่ะ เอาไปไม่สนะลงทางทางตัน
หลงทาง
อ่าพระเอกน้อย
อ่า
อ่า
พระเอกน้อยคือพระเอกว่าท่านได้ไง
นะครับ ขอทางเพิ่นไปคือพระเอกว่าท่านใหญ่พระ
คันพระเอกไงก็คือยังข่อยนี่
เอานี่ตีพระเอกไง
หาข่อยไงจนน้อยไงจนเกษียณจนได้มัดจังซี่แล้ว แต่น้อยๆข่อยลอกคือหยังนี่เนี่ย
เอาแต่หน่อยเจ้าล่อเถอะบ่เดี๋ยวนี้ เอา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 ตายแล้วบ้านนี่ โอ้ยจะเป็นรอ้ไหล
อู หากินควางเลยเว้าแล้วก็ขึ้นอยากอายปากจากเขา
แฟนเพลงผู้เกียรติครับผมช่วงเวลาต่อจากนี้จะนำพาบรรดาแฟนเพลงพี่น้องผู้เกียรติทุกท่าน มาสนุกสนานกับงานกลอนลำเสน่ห์อีสานชุดที่สี่ของวีระพงษ์วงศิลป์
พ่อคนไปเห็นนะ
อัลบั้มงานกลอนลำกลอนนี้เป็นที่แฟนๆรู้จักกับวีระพงษ์วงศิลป์ผู้นี้ดีบัดนี้พร้อมแล้วขอนำพาทุกท่านมาสนุกสนานกับงานกลอนลำที่มีชื่อว่า
เฮิร์ต
มักเมียเขาครับผม
เชอะ
ขอให้กรรมการเข้ามาเช็คยอดเงินด้วยนะครับผม
เราอุ้งพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมากเมียเขา มันอุกเอา ในใจ
ขอเสียงเขาขอเสียงเมียเขา
อีพี
เอาขอเสียงเมียเขาเนี่ย โอ้แสดงว่าถือฟันเบิดเลย
ลานางเอ้ย ผัวเจ้ามีอายบ่เว้าสิขอเขา แม่นปานามโอ้ยคนงามโอ้ยโอ้ยหนอ เอ้ยโอ้ โอ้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 ยลานา
เชอะ
คอยมีความสุขกันหลายๆเอ้ายาวซะละล่ะ ชับชับ
โอ้ยเดนางก็มาคนมาคนมาหามองนอกเมียเจ้าของมาเที่ยวจ้องไม่เพิ่นลานางเอ๋ยเจ้าผู้สูงจนจะจะเมินอายแม่สังเจก็ตั้งหลงมักมาเกโอเมียก็บนใกล้สิแบ่งเจก็รวมสวมใจจันสิคันเอาบางเนลานางเอ๋ยผัวจะมีกับแต่บอกแค่เจ้าสังตามพออานามกันลวงตั้งใจว่าทางในมันซุ่มแม่นไฟมอดตอนตั้นใดตอนตั้นใดบ่มีเมียทั้งพีลานางเอ๋ยเมียจะไปลักหลีผู้ทางกับเจ้าไหนมาบ่หันแต่นอนดงสิขอควงสดสายว่าพอใจแล้วพอเป็ดเกี่ยวในหัวใจจักวางยังกระสังพอไปนอนในปากเป็นผัวหน่อยไอ้คุณคุณบาไม่ถือว่ามีกำการกระทำของตัวศิลาเป่าหมดเกียรติพอเป็นไงก็สนใจน้ำแน่มักไม่ขอบ่ได้บอกต้องแย่มันข้ากลางมาขอให้ขอเจ้าเป็นผู้ห่วงเจ้ามีบ่วงคอยมองตรงแดงจะปล่อยคอยหาเวลาเออคนละหากันแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ ลอย แม่นจะตีนปีนปลายเพราะน้ำสิพาหนูคนงามอย่างไปผมมีญาติเกิดมานั้นมาเคยเห็นใกล้หูกับปากันไปดูมันเมิดแล้วน้ำแดงศพบ่มีดอกอีกาอีแห่งเสือไปอย่างลมไหลพอแต่ให้มีหากเขาสองกันเสือลองทำเพียยันอยู่ผัวบ่เอาใจบ่เอาอย่ามาเบื่อตั้งไอ้เสียคนเดียวอุ่นลูกยังหมุนภาษาคนลุมไตหัวใจเป็นกระด้างเอาตาหัวยาบ้างปากปีเสียอาสลับอับนั่งมาเลียไอ้บ่เตียงบ่ปะเมียคนเขาเสียเอามาตืมลาเอ๋ยอย่าทำซึมไอ้ก็ใจเจ้าแน่นอนเพชรผู้สอนกับปีคนไทยเอาเมียไปได้นอนเสียเหล่าขอพัดด้วยบทผู้สวยเมียเขาก็นี้ก็มีใจแบ่งหลงมาแกงบ่ต้องเดินจะบอกว่าพวกมีบางหลังใจขี้ลายขี้ลายได้หลงมักแม่เขาบอกก็เศร้าก็มักรักใจยอมจะมันจะยอมหมดจะมันจะยอมหมด
งานก่อนรับเสน่ห์อีสานชุดที่สี่ครับผมหมากเมียขาว วีระพงษ์วงศ์ศิลป์มอบเป็นความมวลศิลป์กับพี่น้องขอมีความสุขกันหลายๆครับผม ทุกรูปแบบการแสดงนะครับคืนนี้ขอมอบเป็นความสุขให้กับแฟนๆที่มาจากทุกทุกสถานที่มาต่อกับงานก่อนรับเสน่ห์อีสานชุดที่สี่ครับผมพ่อพญาอกหักครับ
เชิด
มาเบิ่งลีลาการละเล่นของพ่อพญาเก่าเนี่ย เอา ไม่ได้สิหรอพ่อพญาเอาโชว์
โอ้ยเดินนางบทละคนมาถึงตอนนั้นสาวก่อนล่ำในเรื่องบทแสดงกำลังเด่นต่อเนื่องความเศร้าเท่าไหนครับบ่ได้พญาใหญ่ก็มึงมีทรัพย์สินเงินทองบ่มีก็พอนคนสะอ่อนย่อมือเข้ามาวันท่ากัดทัวตัดถึงตัวพ่อพอดีตัวไทยลงมาไปเป็นคนแต่ขึ้นจนคนไปเสนามีพุทธาความสุขจะมีมาใครยามจะไปเสียงล้ำนั้นเป็นเป็นขมวดหูปนอนความเจ็บล้วนถูกเศร้าเท่าไหนหยิบออกได้อีนาใหญ่เวทีความพอดีพอหักพอเรามีดีได้คิดไปใส่มันยังข้ายังขังในหัวใจเคยเนาย้อนผู้สาวฟังลำนี่เจ้าก็ทับใจหักบ่ได้สมดังมาโน้ไม่เขาทำไรก็ว่างจะแม่นสังเขาหายบอกพี่ชายมาลำคนสาวกับบ้านมาอ้อยลงเสือคำของผู้สาวทำให้หัวใจหมุนคุณกูคุณบ่อยู่ได้เป็นกูงามกับภาษาสุขพอลำมันสับของเพลงนี้พอที่รักนี้ถูกหลอกใจซับซอกผู้สาวฟังลำบอกรักให้พี่ชายตะลำใจสีดำตำปีหลงคอพอที่ยะตัวอายเลยละอารักไม่จริงแต่ว่ามาตัวอายอายคน ดอกมาเสียผู้เสียคนปรุงนักน้ำมนต์ บตัว ปีน ตัวไป ตัวไอ้หายพระตามป่าตั้งยุ่นสลงว่ามวยใจแม่นสวยเลยดีหูปะเกพระพญามันเถ่าบ่คือพระเอกบ่เติกหน่อยตั้งรอตามฟังลำอันซ้อนหลายก็เราไปหลงยองแต่เขาซุ่มผู้เฒ่าเขาบ่เบิ่งพ่อตามพ่อพญาเลยคืออย่างเวินหลบดีหน้าเวทีบ่มีไม้ไม้มาไหลพ่อน้อยพระเอกก็มีมาไหลเบ่งลอยไหลหลุดลงมาส่วนผู้กับพญาใหญ่เป็นฝั่งน้ำตะพังน้ำซาผู้เพื่อนเต่าตัวตุ่มเพิ่งอย่าดมมันทั้งพินเมาขังกินหาทางบ่ออกบอกผู้ใดบ่ใดช่วยบ่มีเจ็บไปปีเด้ออุ่นวัตตาสาวผู้มาฟังลำเจวันคำทรงรอ พอพญา โอ้ยยอมแพ้เออ
เอาบ่เงิน
เอาตายตกเวที
ได้หอดบักม่วงบัดนี้ มาต่อกับสนีสารนะครับผมงานก่อนลำชุดที่หก
เถิด
จากงานก่อนลำมวลมวลที่ไม่ซื้อว่า เปล่าแก่ไฟแห้งครับผม เออ ชุบ
โอ้ยครับนางสังกะเท่าหัวใจยังหนุ่มหัวยุ่มเปยที่คิวสาวอดแต่เจ้าเบาแก่ไฟแห้งไผสิมาเป็นแฟนเกี่ยวเกียนน้ำอายไม้เจ็บเบ้าน้ำเสาเขาว่าก็หาว่าเท่าเสาโถดจะบังเกียดมาตั้งเบาทางว่างวยลงอุละลุ่มอย่างเดียวพอใดอดได้ใจอดเอาไว้อดได้ใจเขาได้ยำยำเจ็บจะช้ำซ้ำหอกผู้นอนหนาวได้วันอดก่อนได้ใจซ้ำมีไผ่มามากกว่าสักสุกูแฟนตาแตนเดียวกับพี่ก็มีลูกสี่หญิงสามชายทิดปูนทิดพงชมชายบัดสุมาอายเขามีคู่ครองแต่เราไม่มีคนจองนอนปวดกระดอกกระบอกมดหัวใจรักใครชอบใครเสือจะไหนบ้านนักไหนกุลาก็นายผู้สาวบอกว่าเรียกลุงเลยนะอายเขาเหลือเกินบอกรักกับใครเขาเมินเดี๋ยวนี้เขาเชิญไปขึ้นผ่านเออทอง มาเห็นน้องสาวงามน้ำหนึ่งมาเห็นน้องสาวงามน้ำหนึ่งผู้สวยสับสึงคือเจ้าผู้เดียวพ่อพี่เกี่ยวจะผัดวางหัวงูพ่อเอ็นดูพ่อเม็ดไอ้สร้างทำลงในโอ้พุทธใจมันก็มีเต็มร้อยสู่บ่ต่อยแรงเศร้าเท่าคำจะขับอย่ายืนคือพอไปหนูค่อยบักตูยังแลนแล้วก็กันได้ลองสกันผู้เบาเหวงยังแพ้ แก่ก็ยังมีไฟทำไมทำไมบอกว่าหัวงูแก่ก็มีหัวใจทำไมทำไมบอกว่าหัวงูคำก็งูสองคำก็งูคำก็งูสองคำก็งู งูก็งูหลอกเสือกงูหลอกเสือกรักเดียวสปอร์ตประกัดประตอดทำกันนะงูจงอางถึงกัดก็บ่เจ็บดอกนางกัดยิกกัดจอกดอกนางทำไมอย่าบางมารักคนหัวงู ขั้นเป็นสู้พี่จะเศร้าเป็นงูเด้อสู้ของพี่ปกติว่าเราเสียวสอนกับนอนได้อยู่สอนเนื้ออุ่นก็ดีสิบ่มีจะสองหนังเดียวเพียงเจ้าย้ำในเขาในเงินสิกอบกินสิฟอนหน้าหอนก็มีให้เจ้าสีนิ้วสั่งตะการให้เจ้าสีนิ้วสั่งตะการบ่ว่ากันนะบ่พี่สิเป็นคนสวน พี่สิเป็นเนื้อโอ้ยคนสวนเออ
สามอัลบั้มงานก่อนลำจากวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ครับผมเสน่ห์อีสานชุดที่สี่ มักเมียเขาพ่อพญาอกหัก เสน่ห์อีสานชุดที่หกบ่าวแก่ไฟแห้ง สามงานก่อนลำขอพี่น้องมีความสุขหลายๆกับทุกๆรูปแบบการแสดงขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งนะ
มวนคักมวนแน่
ครับผม
ครับ
ผู้ใดบ่มวนก็แสดงว่าผู้นั้นป่วยเท่านั้น
ห่วย เจ๊หนีจังไรจังสั้นเดือนนี้
วางสั้นแล้วข่อยมาน้ำกันอยู่ซุมื้อข่อยก็ยังเต้นข่อยก็ยังเด้าเนาะ
เจ้ามวนคักบ่
อืมข่อยมักเด้าคือหยัง
เอาจะได้จะไปมักแนวจังสั้น
เด้าแห้งๆก็เด้าเด้าหน่อยๆเด้าเบาๆจังซี่
เอาจังสี่กับแมน ความมวนความซืนอยู่ใสมี
โอ้แต่แม่นกูมารับจ้างเป็นบ้าคักๆเนาะท่าเอ้ยลิตนศาสตร์จากของเลยเนาะ
เออนี่ ทุกคนอ่ะจักแม่นเฮือจักแม่นหยังบานเนี่ย
อืมได้อยากได้กินก็ย้อนเด้าละลูกกับเมียอยู่เฮียนเนาะ
ทุกๆรูปแบบการแสดงครับผมของวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับบ่มวนมองใดบ่ถือใจมองใดครับผมติชมกันเขามาใดเด้อนะครับติเพื่อก่ออย่าหย่อเพื่อทำลายสิ่งใดที่แฟนๆดูแล้วเกิดความประทับใจสิ่งใดที่แฟนๆดูแล้วเกิดความชื่นชอบใจเราทีมงานนี้พยายามอย่างยิ่งที่จะสรรมาเพื่อเป็นความสุขของแฟนๆนะครับก็ถือสวานะทีมงานวีระพงษ์วงศ์ศิลป์มามุนีมาเป็นลูกเป็นหลานนะครับของคุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวนะครับ
ครับ
อำเภอเจริญศิลป์นะครับพี่น้องชาวกุดนาขามครับผม
ครับบัตรกุดนาคาม นะครับสามผลงานผ่านไปฝากไว้กับรักแฟนเพลงในกันแล้วกันบ่ว่าสิเป็นอัลบั้มไหนทุกๆอัลบั้มฝากไว้กับรักแฟนเพลงนะเด้อฝากผลงานของวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ศิลปินผู้ไทยไว้น้ำแน่นะครับพี่น้องมีศิลปินหลายๆคณะอยู่ในดวงใจ นะครับมอบไว้กับคณะวีระพงษ์วงศ์ศิลป์อีกคณะหนึ่งแน่ก็แล้วกัน นะครับทีมงานวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับตั้งอยู่ที่ อำเภอขมวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่ตลาดสดเลย นะครับปีนี้ฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดี นะครับแรมสองเดือนเลยตั้งแต่ก่อนออกพรรษานะแต่ว่าจักสิดนใจพี่ดนใจน้องหรืออบอจักสิถือใจพี่ถือใจน้องหรืออบอเมื่อสิบนิ้ววีระพงษ์วงศ์ศิลป์กราบลงแทบตักมือรักแฟนเพลง นะครับขอเป็นพี่เป็นน้องขอเป็นลูกเป็นหลานนะครับถ้าหากมีบุญมีงานพี่น้องยังปฏิมหรสพสมโภชในงานของท่านฝากกับวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ไว้น้ำในเด้อจากคณะหนึ่งก็แล้วกันครับ
เป็นศิลปินของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับดินแดนแห่งคนภูไทย
ครับ
นะครับอยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่แถวแถวเทือกเขาภูพานนะครับระวังกาฬสินธุ์กับสกลนครนะครับแดนกัน
ครับเชื่อมโยงต่อกัน
ครับผมนะครับเป็นเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาวภูไทยนะครับนำการแสดงมาให้พี่ให้น้องได้มวลได้ซื่นกัน
ครับปีนี้นะครับล่ำเลืองใหม่ นะครับหน้าเวทีนะครับเป็นรูปโฉมใหม่พี่น้องเคยเบิ่งปีกายนี่นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งปีหน้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทีมงานวีระพงษ์วงศ์ศิลป์จะล่างออกนะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับเจ้าของใหม่มาฝากพี่ต่อน้องทุกๆปีบ่ว่าจะเป็นล่ำเรื่องนะครับกับปีนี้ล่ำเรื่องสวรรค์ลิขิตพระเอกหาคน
เรียงไหม ครับ
นางเอกหาคน
พี่ก็ห้า
นะครับตัวโกงเพียบเลยเตยอุตลุด
มีพระเอก ครับผมมีพระเอก
แต่ว่าได้เหลืองได้เล่า
ครับผมมี
พระเอกออดบุญชลินฮอตดี้ทวีศักดิ์บินบรรลิกตันยู
ออดบุญชลิน ครับผม ครับ
นะครับตะจตุพล
นกมงสกร
ครับโอดเจษดา
โอ๊ตเจษดา
กันหากายรัตจังสิ
ผู้ใดกันหากายลาเด่นนี่
ใครนี่แหละ
เฮ้ย ผู้ก็ซื้อมวนแท้
ห้อยซื้อมวนก็สิเป็นนี่ยังเนาะฮะเว้า
ปาดคนกับซื้อมามาคือกันแท้
แต่มันสิเป็นยังไงดีเพียงข่อยบอกว่าอัญมณี
โอ้ขอลองตัวเอง
ใครเป็นตัวเทียบตัวเดียนตัวซื้อใช้ยังไงก็ได้ตัว
ดีอ่ะนี่
ครับ
มวนแน่นอนครับมือแรกนี่
ครับผม
ครับแต่ว่าอย่าตีกันเท่านั้นเนาะ
ก่อนเดิน ครับก่อนเดิน
เออ
ครับ
คัดสรรมาเป็นอย่างดีเอาตะกอนมวนมวนเอาตะกอนฮิตติดอันดับ
เออ
ติดท้องตลาดมาฝากพี่ฝากน้องบ่ฟ้อนแต่เสาหัวเพราะว่าเสาหัวบ่มีขากับบ่มีแขน
เออ
ฝากน้องก้อยปิยพรน้ำแน่กันแล้วกันนะครับน้องก้อยปิยพร นะครับนางเอกของวีรพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับออกอัลบั้ม ชุดทนเหงาเอาเดอร์
ครับผม
นะครับได้หลายผลงานก่อนล่ำ เขาอยู่ในชุดนี้ฝากน้องก้อยปิยพรน้ำแน่นะครับให้ความรักความเมตตาสงสารนางเอกผู้นี้จากคนหนึ่งในก็แล้วกัน นะครับสำหรับวีรพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับ ทีมงานศิลปินผู้ไทยอยู่ในนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่าวผู้ไทยสาวผู้ไทยออกมาแสดงให้พี่น้อง ได้มวลในสื่อกัน นะครับบ่าวผู้ไทยสาวผู้ไทยจากอำเภอขมวง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ก็เป็นคนผู้ไทยนะครับใส่ผ้าไหมแพรว่าออกมาให้พี่น้องรู้จักคำว่านี่สื่อสารด้วยความเป็นผู้ไทยตะกี้ตะกอนมันสิเป็นไล่ขาวดำ นะครับพระราชินีมาส่งเสริมยังมีสื่อเสียงดังทั่วโลกนะครับเป็นสีแดงสี น้ำเงินสีขาวสีสิวนะครับตั้งหลังมาว่าสีสิวนี่คือสีอย่างนอภาษาของคนผู้ไทยสีสิวสิวนี่คือสีเขียวๆนะครับ อ่าเนี่ยคือลายผ้าไหมของคนอำเภอขมวงจังหวัดกาฬสินธุ์ย่านพี่น้องบุรุจักคำว่าผ้าไหมแพรว่านะครับของคนผู้ไทยชาวอำเภอขมวงมามอบความสวนมวลความซื่นในพี่น้องได้มวลได้ซื่นกันตั้งแต่วินาทีแรกยันสิวางเมื่อสิบนิ้วของวีรพงษ์วงศ์ศิลป์กราบลงแทบตักนะครับเป็นกำลังใจให้วีรพงษ์นะครับสอดแจกในเด้อนะครับลงไปนี่สิบท่าแปลงของมาล่ำสู่พี่น้องฟังนะครับขอให้พี่น้องจะมีความสุขความเจ็บใจใดความไข่จะมีร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนขาเก่าด้วยคำว่าสวัสดีครับ